สวัสดีครับ วันนี้เราพาทุกคนมาที่เกาะลิบงครับ ซึ่งเป็นบ้านหลังสุดท้ายของพะยูนครับ พะยูนก็ได้หายไปจากเกาะลิบงแล้วครับในตอนนี้ แล้วก็พบว่า ช่วงเดือนธันวานี่ ปูพะยูนตายเพิ่มอีกห้าตัวนะครับ รวมทั้งหมดตั้งแต่ปีหกหกถึงหกเจ็ดนะครับ พะยูนเสียชีวิตไป ปีละสี่สิบกว่าตัวนะครับ รวมทั้งหมดตอนนี้นะครับที่รวมสองปีแล้วครับ ตายไปแปดสิบเอ็ดตัว ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าตกใจมากครับ เมื่อเทียบกับในอดีตที่ผ่านมาตาย ตายปีละสิบสองตัวก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับ เพิ่มเป็น สามจุดห้า เท่า ตอนนี้ครับทุกอย่างก็วิกฤตมากเลยครับ หญ้าทะเลที่นี่ก็ตายไปหมดแล้วครับ จากพื้นที่ สองหมื่น กว่าไร่ในเกาะลิบงก็ยังไม่ฟื้นตัวเลยครับ ทำให้พะยูน อพยพไปที่จังหวัดกระบี่และพังงาภูเก็ตครับ อพยพไปแล้วก็ใช่จะว่าปลอดภัยนะครับ เพราะต้องเจอเรือต่างๆ นะครับ ทำให้พะยูนบาดเจ็บแล้วก็ อันตรายมากครับ ก็เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ ถือว่าเป็นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ของพะยูนครั้งยิ่งใหญ่นะครับในประเทศไทย ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าตกใจมากครับ พะยูนจะหมดไปจากเกาะลิบงยังไง เราไปดูความสวยงามในเกาะลิบงนะครับ ว่าสภาพที่ บ้านของเขาครับเป็นยังไง ไปดูกันครับ ออกเรือ เตรียมการออกเรือขั้นหนึ่ง
ปกติถ้าถ้าเรือโยกนี่บางต้องต้องมัดหน่อยไหม อ๋อมันยันได้ มันไม่ไม่พุ่งมาอย่างนี้นะ
มันจะไหลมาข้างหน้า
ดูความใสของน้ำ โอ้โห ดูความใส
แต่น้ำนิ่งมากเลย
ความใส
เออน้ำสวยแต่ต้องลุ้นหน้างานเดี๋ยวว่า
แนวปะการังน้ำตื้นของเกาะลิบงนะครับ ที่เห็นเป็นกอกอโขดๆนี่ครับ ตอนนี้เปลี่ยนสภาพเป็นฟอกขาวหมดแล้วครับ ก็เช่นเดียวกับหญ้าทะเลซึ่งเป็นอาหารของพะยูน ก็ได้ตายไปนะครับ เพราะว่าน้ำทะเลที่นี่ร้อนมากครับ เกาะลิบง ทั้งปะการังน้ำตื้นแล้วก็หญ้าทะเลก็หมดไปแล้วครับ และจุดแรกที่เราจะมาดำน้ำดูปลากันนะครับ ก็คือเกาะเหลาเหลียงครับ เกาะเหลาเหลียงอยู่ในจังหวัดตรังนะครับ ก็จะมีเกาะเหลาเหลียงเหนือนะครับ ที่เห็นด้าน ด้านนั้นด้านด้านหลังนะครับ ที่เรามาดำก็คือเกาะ เหลาเหลียงใต้ครับ พร้อมแล้วก็ ห้า สี่ สาม สอง ดำกันเลยครับ ครับเกาะเหลาเหลียงก็อยู่ในจังหวัดตรังนะครับ เหลาเหลียงเหนือกับเหลาเหลียงใต้นะครับ จุดเด่นของที่นี่ก็คือแนวหินที่เป็นหน้าผานะครับ และนี่ครับที่เห็นตื่นตาตื่นใจก็เป็นตัวนี้เลยครับ นะครับ เห็นอยู่ไหมครับข้างล่าง พื้นทรายนะครับ จะเป็นสีชมพูชมพูนะครับ มันคือ ปะการังอ่อนนะครับ สวยมากเลยครับ เหมือนดอกซากุระที่ เกาะอยู่บนหินเลยครับ ถ้าเกิดเราเปรียบเทียบไปไปก็จะเหมือนทุ่งซากุระนะครับ มีหลายสีเลยครับ สีชมพูเด่นสุด นะครับ แล้วก็มาดูกล้อง ผมนะครับ ก็จะ เห็น แตกต่างจากกล้องน้องอุ้มนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นกล้องให้ดูนะครับ ว่ามันแตกต่างกันแค่ไหนนะครับ จอเล็กนะครับจะเป็นกล้องของผมนะครับ เป็น ที จี หก นะครับ ส่วนจอใหญ่ก็จะเป็นเลนส์วายนะครับ เป็นกล้องของน้องอุ้มนะครับ ก็จะเห็นควบคู่กันไปในเวลาเดียวกันเลยนะครับ นะครับ ตัวแรกที่ผมเจอนะครับ ก็จะเป็น ตัวนี้ครับ เป็นจะเป็นปักกระเป้าครับ ปัก ปลาปักเป้ายักษ์ครับแน่ ปักปักเป้ายักษ์นี่ก็ตัวใหญ่เหมือนกันนะครับ ว่ายมา สามสี่ ตัวได้นะครับ เขาก็จะหากินอยู่ตรงกองหินเนี่ยนะครับ นะครับ ตาเขาจะโตๆแบบโกรธใครมานะครับ ตาเขาจะเฉียงๆเหมือนเหมือนโกรธใครมานะครับ นะครับ ตัวเขาจะหัวโตๆแล้วก็ตัวจะลีบยาวนะครับ นี่ครับ สังเกตนะครับ ตรงตาเขาจะมีปลาตะค่องนะครับ ปลาตะคองหรือตะค่องเล็กนะครับ ตะค่องเหลืองนะครับ ก็ตอนเด็กๆก็จะอาศัยอยู่กับปลาใหญ่นะครับ ก็เป็นปลาพี่เลี้ยงนะครับ ก็จะเป็นปลาปักเป้าเพื่อความปลอดภัยของเขานะครับ ตัวนี้ก็โตได้ตัวใหญ่เลยครับ ปลาเจ้าปลาตะค่องเหลืองเนี่ยครับ โตได้ตัวใหญ่นะครับ แต่ตอนนี้ก็อาศัยอยู่กับพี่ปักเป้ายักษ์ไปก่อนนะครับ น่ารักมากทีเดียวครับ คือปลาผีเสื้อคอขาวนะครับ ซึ่งกำลังตื่นกลัวนักดำน้ำครับ ก็เลย ก็ยังงงๆอยู่ครับ ก็มีหลายตัวทีเดียวครับ ผีเสื้อคอขาวนี่ก็เป็นผีเสื้อที่อาศัยอยู่ในฝั่งอันดามันอย่างเดียวนะครับ นะครับ เรามาดูกอตรงนี้บ้างครับ โอ้โห มีทั้งกระปังหาเจ็ดสีนะครับนี่ครับ มีทั้งสีชมพู สีส้มนะครับ มีหลายสีอยู่ในกอเดียวกัน เจ้านี่เจ้าปลาหางเหลืองนะครับ ก็ว่ายเป็นกลุ่มหนีไป น้ำที่นี่นะครับ ไม่ใสนะครับ มีตะกอนเยอะนะครับ ก็เหมาะเป็นแหล่งเจริญเติบโตของปะการังอ่อนนะครับ หลากสีทีเดียวนะครับ ขึ้นแทรกกับเจ้าปะการังอ่อนนะครับ ขึ้นแทรกกับเจ้ากระปังหานะครับนี่ครับ ถือว่าเป็นการจัดวางสวนดอกไม้ของเกาะเหลาเหลียงใต้นะครับ สวยงามมากนะครับ มีทั้งสีขาว สีส้ม และสีชมพูนะครับ ขึ้นสลับกันนะครับ ที่ต้นมันเป็นสีขาว สีชมพูนะครับ มันก็เห็นจากลำต้นแล้วก็หนวดมันครับ จะทำให้แบบสีแตกต่างกันนะครับนี่ครับ พวกกระปังหาหรือปะการังอ่อนนะครับ ก็จะอาศัยอยู่นะครับ น้ำขุ่นๆนะครับ ที่เกาะลิบงก็จะมีกระจายตัวอยู่ตามเกาะเล็กๆ รอบเกาะลิบงนะครับ เช่นเกาะเหลาเหลียงนะครับ เป็นต้นนะครับ นี่ครับ เราก็จะเห็นปลากระพงข้างเหลืองนะครับ ว่ายปะปนกับเจ้าปลาผีเสื้อคอขาวครับ ถือว่าเป็นแหล่งดำน้ำที่น้ำไม่ใสแต่สวยมากครับ ก็ได้ทั้งฟรีไดรฟ์แล้วก็ได้ทั้งดำน้ำสกูบ้าเลยครับตรงนี้ แต่ไม่เหมาะกับ snorkeling นะครับ เพราะว่ามันต้องดำลงไปนะครับนี่ครับ เจ้าผีเสื้อคอขาวก็ว่ายสลับกันไปครับ แล้วก็จะมาเจอเจ้าเนี่ยครับปลาปักเป้ายักษ์ว่ายหลบไปแล้วครับ คือน้ำค่อนข้างขุ่นนะครับ ซึ่งน้ำขุ่นก็เต็มไปด้วยแร่ธาตุอาหารครับ ซึ่งเป็นอาหารของเจ้าปะการังอ่อนนะครับนะครับ ซึ่งเขาจะใช้หนวดนะครับ จับพวกตะกอนเหล่านี้ครับเป็นอาหารของเขาครับ แล้วเขาก็ไม่ต้องการแสงมากครับ เขาก็เลยสามารถเจริญเติบโตตรงนี้ได้ครับ นี่ครับ สวยทีเดียวนะครับ ว่ายสลับกับฝูงปลาต่างๆครับ กระปังหาที่สวยอีกที่หนึ่งก็คือเกาะลันตานะครับ ที่น้องบักสนได้ถ่ายลงนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าสวยเหมือนกันนะครับ แต่มาไกลหน่อย ไอตัวนี้เราเห็นทากนูดี้พันนี้ครับแม่ เขาเรียกกันไข่เจียวนะครับ เจ้าไข่เจียวเนี่ยก็คือแบบว่าคล้ายๆไข่เจียวครับ สีขาวๆนะครับ ซึ่งเป็นนูดี้ที่พบได้ที่นี่นะครับ หนวดเขาจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็ ตรงนี้ถ้า ถ้าเดาไม่ผิดก็เป็นตูดของมันนะครับ เป็นหนวดนะครับ อ่า เรามาว่ายน้ำกันตรงโขดหินนี่ครับ ก็การดำน้ำนะครับ ก็ต้องเกาะกลุ่มกันไปครับ แล้วก็ คนไหนเจออะไรเขาก็จะเรียกมาดูนะครับ จะเป็นโขดหินนะครับ แล้วก็ ส่องไฟไปดูครับว่าเจออะไร อันนี้ก็ มีคน เห็นปลาสิงโตครับตรงซอกนั้นนะครับ ผมก็ตามเข้าไปดูเลยครับ นี่ครับ มีอยู่สองตัวนะครับ เจ้าปลาสิงโตนี่ก็อาศัย อยู่ใต้กองหินหลบอยู่นะครับ หลบอยู่กับเจ้าเนี่ยครับปลาปักกระเป้าอีกพันหนึ่งครับ ปลาปักเป้าหนามทุเรียนครับ เจ้าตัวนี้เห็นไหมครับ ตาโตๆ ตากลมดิกเลยครับ ซึ่ง ตาเขาก็จะโกรธหน่อยๆครับ คล้ายๆพวกตุ๊กตา ในกล่องสุ่มครับ โกรธหน่อยๆนะครับ นี่ครับ ลายก็จะชัดมากเลยนะครับ เจ้าปักเป้าหนามทุเรียนครับตัวนี้ครับ ก็พยายามหนีเราไปครับ <laughs> หลบไปแล้วครับ แล้วก็เจ้าปลาสิงโตคนสองตัวนี้ก็ไม่ได้ว่ายหนีไปไหนครับ เขานิสัยเขาก็จะ หาอาหารครับ โดยการพรางตัวอยู่ใต้กองหินต่างๆครับ ซึ่งสีเขาก็ จะเหมือน ก้อนหินนะครับ สีแบบน้ำตาลน้ำตาล นี่เจ้าทากเปลือยอีกตัวนึงครับ เจ้าทากม่วงนะครับ ตัวนี้ก็ สวยทีเดียวครับ ผิวผิวไหวๆหางม่วงๆครับ ซึ่ง เหมือนเป็นการพรางตัวกับ กระปังหาแล้วก็ปะการังอ่อนได้เลยนะครับ เพราะสีเขาดีสีเดียวกันครับม่วงๆเหมือนกันนะครับเนี่ยครับ ถ้าเกิดเขามาอยู่ในกอเจ้า ปะการังอ่อนสีชมพูนะครับ ก็จะหาเขาไม่เจอเลยครับ เพราะสีเดียวกันเลยครับ เจ้านี่ก็เจ้าปลากระเป้ายักษ์ครับ ซึ่งตัวขนาดกลางว่ายหลบไปแล้วครับ แล้วก็จะมีปลาอมไข่ครับ ที่อาศัยอยู่ใต้หิน นี่ครับ ลักษณะต้นเขาเนี่ยครับ จะขาวทั้งต้นเลยครับ เหมือนมองเผินๆก็คล้ายปะการังฟอกขาวเหมือนครับ แต่ว่าสีขาวๆอย่างนี้ครับ ตอนนี้ปะการังที่เกาะลิบงก็ฟอกขาวไปเยอะแล้วนะครับ รวมถึงหญ้าทะเลด้วยครับ แต่ตอนนี้ก็สภาพตอนนี้ก็ ไม่ค่อยเหลืออะไรแล้วครับ ก็กองปะการังที่ เกาะลิบงกองปะการังเทียมก็ได้ข่าวว่า ตอนนี้ไม่เหลือแล้วครับ เพราะว่าน้ำทะเลมันร้อนมาก ไม่เฉพาะหญ้าทะเลนะครับ หญ้าทะเลตายเพราะว่ารากเขาจะเน่าเฉาตายครับ ก็ส่งผลถึงแนวปะการังด้วยครับ ตัวนี้ก็เจ้าทากเปลือยอีกตัวหนึ่งครับ คือสัตว์พวกนี้ก็จะอาศัยอยู่แนวปะการังครับ คืบคลานหาอาหารในแนวปะการัง ถ้าเกิดว่าปะการังฟอกขาวไปนะครับ เขาก็จะไม่มีบ้านอยู่นะครับ ดังนั้นที่เกาะลิบงเนี่ยเป็นแหล่ง อาหารสำหรับปลาและก็พะยูนเลยครับ นะครับ เนี่ยพวกนี้ครับปะการังอ่อนพวกนี้ครับ ที่ ที่ล่าสุดนะครับ ถ้าเกิดโดนน้ำร้อนนะครับ ก็จะตายครับ เพราะว่าเขาทนไม่ไหวหรอกครับ เพราะว่าน้ำมันอุณหภูมิสูงมาก ดังนั้นก็จะตายหมดเลยครับ ก็ อันนี้ผมก็ภาวนาที่เกาะเหลาเหลียงนี่ครับปะการังอ่อนชุดนี้ครับ ก็น่าจะอยู่นะครับ ก็ไม่อยากให้เหมือนเป็น ที่เหมือน ที่ กองกองหินที่ กองปะการังเทียมครับ ได้ตายหมดแล้วครับ ผมก็เสียใจนะครับ อันนี้เราก็มาเก็บอวนกันต่อนะครับ คือการดำน้ำแต่ละครั้งนะครับ ก็จะมีกรรไกร ไปด้วยนะครับ เพื่อการเก็บเชือกอวนนะครับ ก็เป็นการแก้ไขปัญหานะครับ ในการสิ่งแวดล้อมเล็กๆน้อยๆนะครับ นะครับ พวกอวนเหล่านี้ก็จะเป็นอันตรายต่อสัตว์น้ำ นะครับ พวกเต่า พวกปลาอะไร อาจจะมาติดนะครับ แล้วก็ตายโดยไม่เกิดประโยชน์อะไรนะครับ เราก็ช่วยเก็บกู้อวนไปนะครับ ที่เกาะเหลาเหลียงนี่ครับ นี่ครับ ถ้าเกิดว่ามันไปพันหรือไปโดนพวกกระปังหาเหล่านี้ครับ ก็จะทำให้เสียหายได้ ซึ่งเขากว่าจะโตนะครับ ห้าถึงสิบ ปีเลยนะครับ ถึงได้กอขนาดนี้ครับ แต่ว่า นอกจากมนุษย์แล้วครับ สิ่งสำคัญก็คือสิ่งแวดล้อมที่ทำลายพวกเขาครับ ก็ หวังว่าแนวปะการังที่เกาะเหลาเหลียงก็ยังอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่โดนน้ำร้อน เหมือนกับ กองปะการังเทียมที่เกาะลิบงครับ ที่หายไปหมดแล้วครับ ตอนนี้เขาก็ ถ้าเกิดยังอยู่ก็ถือว่าโชคดีครับ เราก็มาดูตรงนี้ครับใต้ กระบังหานะครับ ก็จะเห็นทากเปลือยนะครับ จากกล้องน้องอุ้มนะครับ ตัวนี้ก็เป็นทากเปลือยที่ สี สีน้ำตาลแล้วก็มีจุดสีส้มเล็กๆครับ ก็ถือว่าเป็นทากเปลือยที่ เห็นได้ หลายตัวเลยนะครับ ที่กองหินตรงเกาะเหลาเหลียงใต้นี้ครับ อยู่กันเนี่ยครับ ต้องสังเกตนะครับ ถึงจะเห็นนะครับ ทากเปลือยพวกนี้ครับ นะครับ ลองนับกันนะครับว่าได้ถึงเจ็ดสีกันหรือเปล่าครับ สีส้ม สีแดง สีชมพู สีเหลือง สีขาว กระบังหาเจ็ดสีหรือเปล่าครับเนี่ย เป็นกอแน่นมากเลยครับตรงนี้ครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ จะมีกระ ปะการังอ่อนกับ ฟองน้ำคกด้วยนะครับ ตรงนี้ครับ เนี่ยครับ อยู่ เหมือนการจัดดอกไม้ของธรรมชาติครับ ว่าตรงนี้จะวางตรงไหนนะครับ แล้วก็ พวกฝูงปลาสลิดหินแล้วก็ปลานกขุนทอง ครับ เขาก็จะว่ายเวียนวนอยู่แถวนี้ครับ ก็จะเป็น ระบบนิเวศของเขานะครับ ว่าตรงนี้สิ่งที่อยู่ได้ก็จะมีปลาบางประเภท ปลาผีเสื้อบางประเภท ที่สามารถอยู่ตรงนี้ได้ อ้าว เจ้านี่ก็เจอ เจ้าปลากระปักเป้าอีกแล้วครับ แอบนอนตรงนี้ครับ ตัวนี้น่าจะเป็นปักเป้าหนามทุเรียนครับ ซึ่งเวลาเขานอนนะสีเขาจะ สีเขาจะไม่ไม่เด่นมากครับ ไม่ไม่ได้ดำมากครับ เขาจะเขาจะทำให้แบบ ซีดๆนะครับ คล้ายๆพื้นทรายครับ พวกปลาพวกนี้ครับ ผิวเขาสามารถจะปรับเสียง ปรับ ปรับเปลี่ยนสีได้ครับ นี่ก็เจ้าทากอีก ตัวนี้ครับ เขากำลังแบบเดินจีบกันนะครับ น่ารักมากเลยครับ นี่ครับ นี่สองตัวนะครับ เนี่ยคู่กันเลยครับ นี่ครับ เกาะเหลาเหลียงก็ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวเราไปได้ต่อไปที่อีกเกาะหนึ่งครับ เดี๋ยวไปดูกันนะว่า เกาะถัดไปก็คือเกาะอะไรครับ
เขาบอกเขามาดำหาอยู่นะ
น้ำใคร
นู่นนู่นนู่นที่เราจะไปนู่น เกาะจังกาบ นู่นเกาะจังกาบเหมือนเรือเหมือนเรือรบไหมเกาะจังกาบหรือเกาะเรือรบนั่นเองนะครับ เรามาจากนี่นะครับผม ไปเกาะจังกาบ
ไม่ใช่ พอพี่ไปนั่งเรือไปนู้นเลย
ต่อไปเราจะไปเกาะจังกาบกันครับ เกาะจังกาบหรือเกาะเรือรบครับเนี่ยด้านหลังครับ
แล้วนี่เกาะเรือรบนะครับ
อ่า เหมือนเรือรบเลยครับ
หรือเกาะจังกาบนะครับ
เราน้ำกันจุดนี้ใช่ไหม
ฮะ
เราจะดำน้ำกันจุดตลาด
ใช่ อากาศที่เหลือเราจะดำที่นี่นะครับ ร้อยแปดเหลือร้อยถึงแปดสิบก็ได้ ก็ดำที่นี่ได้
พอเริ่มเริ่มดำลงไปนะครับ ก็ตื่นเต้นเลยครับ กับแหมขาวเป็นหิมะเลยครับ ไอ้ที่ขาวไม่ใช่ปะการังฟอกขาวนะครับ เจ้าตอนนี้ยังไม่ฟอกขาว <laughs> คือเจ้านี่มันเป็นสีของมันอยู่แล้วครับ คือ เป็น ปะการังอ่อนสีขาวนะครับ ซึ่งเกาะเรือรบนี่หรือเกาะจังกาบนะครับ เยอะมากเลยครับ คิดเป็นแบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของปะการังอ่อนทั้งหมดนะครับ เขาจะเป็นสีขาวเลยครับ ซึ่งเป็นจุดเด่นของ ปะการังอ่อนที่นี่นะครับ นะครับ นะครับ โห เขาจะขึ้นบนหินนะครับ ซึ่งเป็นสีขาวครับ สีขาวแบบสีชมพูอ่อนๆนะครับ เนี่ยครับ ปนกับสีเหลืองเล็กๆ แล้วก็จะมีปะการังจานแทรกอีกนิดหน่อยครับ เนี่ยครับ สีชมพูก็มีนะครับ สี สีชมพูเข้ม สีชมพูอ่อน แล้วสีเหลืองครับ อยู่รวมกันเยอะมาก ผมตื่นเต้นมากครับนี่ครับ โห เกาะนี้เหมือนแบบต้นซากุระเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ เขาขึ้นอยู่บนหินนะครับ เกาะจังกาบเนี่ย หรือเกาะเรือรบเนี่ยครับ ห่างจาก เกาะเหลาเหลียงใต้ไปประมาณสัก สิบห้า นาทีได้นะครับ จากเรือนะครับ นะครับ เราก็จะมาเจอแบบทุ่งซากุระหลากสีเลยครับเนี่ยครับ สีชมพู สีเหลือง สีขาวนะครับ สีแดงเล็กๆครับ ปนกันเนี่ยครับ สี่สี ห้าสีนะครับ นี่ครับ แล้วก็ ลายล้อมไปด้วยฝูงปลาสลิดนะครับ สลิด หินนะครับ ปลาสลิดหิน แล้วก็ปลาสลิดทะเลนะครับ นี่ครับ โอ้โห สีขาวแบบเหมือน ดอกซากุระที่ร่วงลงมาจากต้นนะครับ แล้วก็มากองกันนะครับ นี่ครับ เนี่ยผมเห็นหนวดคล้ายๆกุ้งมังกรเลยครับ หลบไปแล้วครับ โอ้ นี่ครับเจ้าปลาการ์ตูนนะครับ ตัวแรกนะครับ อยู่ตัวเดียวนะครับสงสัยเหงามากนะครับ เหลือตัวเดียวนะครับ อยู่กับเจ้า ดอกไม้ทะเลหนวดยาวครับตัวนี้นะครับ คือดอกไม้ทะเลเขาจะมีหลายพันธุ์นะครับ อันนี้ตัวนี้เป็นดอกไม้ทะเลหนวดยาวครับ มีหนวดสั้นหนวดยาวหนวดลูกโป่ง อันนี้เจ้าทากปมนะครับ ตัวนี้ก็สีเหลืองสลับขาวนะครับ พื้นเขาจะเป็นสีดำ อ้าว นี่ครับ เทียบกับเนี่ยครับ นักดำน้ำฟรีไดฟ์ที่มาด้วยกันนะครับ โอ้โห ใส่สีแดงนะครับ ตัดกับ ดอกซากุระที่ร่วงอยู่บนพื้นเลยครับเนี่ยครับ ทั้งสีแดงสีขาวเลยครับ เข้ากันมากเลยครับเนี่ยครับ นี่ก็ก็สามารถมาดำฟรีไดฟ์กับสกูบ้าได้ครับที่เกาะ เกาะเรือรบนะครับ ผมเรียกเกาะเรือรบเพราะว่ามันเหมือนเรือรบมากเลยครับข้างบน นะครับ สวยงามมากเลยครับ เจ้านี่ก็เจ้าทากไข่ดาวนะครับ ใช้กล้องโกโปรมันก็จะไม่ค่อยเห็นชัดครับ แต่ก็ยังเห็นอยู่ นะครับ สลับกับ สลับกับ ปะการังแบบจานนะครับแหม ถือว่าเป็นการจัดวางเหมือนโต๊ะอาหารที่วางดอกไม้ แล้วก็จานอาหารที่สวยงามมากเลยครับ เกาะจังกาบหรือเกาะ เรือรบของเราครับ ถ้าเกิดใครมาดำน้ำที่ตรังนะครับ อย่าลืมให้ ทัวร์นะครับ หรือที่เรานัดมานะครับ ให้เลยมาเกาะเรือรบนะครับ แล้วก็เราก็จะเห็น ปะการังที่มันแบบอ่อนนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้ครับ สภาพเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะกลับไปดูนะครับ แต่แต่ภาวะโลกร้อนที่ผ่านมา ภาวะทะเลเดือดที่ผ่านมา ทำให้แนวปะการังนะครับ ของเกาะลิบงนะครับ สูญเสียไปเยอะมากเลยครับ ทั้งฟอกขาวนะครับ แล้วก็ทั้งปะการังอ่อนที่ ที่กองปะการังเทียมที่ถือว่าสวยที่สุดในประเทศไทยนะครับ ก็ตอนนี้ก็ไม่เหลืออะไรแล้วครับ ขึ้นภาพไปดูครับ อ่า เนี่ยครับ อืม อยากให้ตรงนี้ครับไม่โดนนะครับ แต่ว่ายังไม่มีใครสำรวจนะครับ ว่ายังคงสภาพนี้ก่อนหรือเปล่า อันนี้เป็นสภาพพื้นที่ ที่เกาะ ตอนที่ยัง ไม่เกิดภาวะทะเลเดือดนะครับ ซึ่งอาจารย์ธรได้บอกว่าภาวะนี้ครับ ทำให้หญ้าทะเลตายนะครับ หญ้าทะเลตาย ทำให้อาหารของพะยูน ผลกระทบกระทบเป็นลูกโทษลูกโซ่ไปนะครับ เมื่อหญ้าทะเลตายพะยูนก็อพยพไปนะครับ พออพยพไป ก็ ทำให้อาหารไม่เพียงพอนะครับ เพราะว่าหญ้าทะเลที่จังหวัดกระบี่ หรือพังงาภูเก็ตเนี่ยครับเหลือน้อยนิดมากครับ คือพอเขาไม่มีอาหารเนี่ยครับ อ่าทำให้เขาก็ขาดอาหารแล้วก็ป่วย พอป่วยแล้วก็อ่อนแรงแล้วก็โรคภัยก็จะมาเขาก็จะตาย นับว่าเป็นการสูญพันธุ์ของพะยูนครั้งยิ่งใหญ่เลยครับของทะเลไทย ซึ่งเป็นหน้าน่าเป็นห่วงมากครับที่แค่ผลกระทบจากภาวะโลกร้อนนะครับ ก็ ไม่ต้องโทษใครครับ คือเรื่องนี้ไม่อยากให้ใครเกิดนะครับ คนคนทั้งโลกนะครับมีส่วนผิดหมดนะครับ เพราะว่า ทำให้ภาวะโลกร้อนนะครับ จนผลกระทบไปถึงพะยูนนะครับ ถ้าเกิดว่าอาหารน้อยนะครับ เขาก็จะอยู่ไม่ได้ครับ พะยูน เป็นร้อยตัวก็ลดเหลือแบบอาจจะเหลือตอนนี้อยู่ในทะเลก็ประมาณ เหลือไม่กี่ตัวแล้วครับ ตายไปแปดสิบกว่าตัวในช่วงสองปีนะครับ อาจจะเหลือแค่สามสิบตัวครับตอนนี้ครับ ซึ่งสามสิบตัวนี้ก็อาจจะตายอีกครับ อาจจะเหลือแค่สิบกว่าตัว เพราะว่าในเมื่ออาหารเขาไม่มีครับ เขาก็ไม่กล้าไป กิน กินหญ้าจากมือคนหรอกครับ เขาไม่เหมือนเจ้าพะยูน ของอเมริกาพวกมาลาตีนะครับ นิสัยเขาต่างกันเลยครับ คือพะยูนของบ้านเราเนี่ยครับ เป็นสัตว์ป่ามาก คือการจะให้ผักให้อะไรกินนะครับ เขาก็ยากลำบากมากครับ ดังนั้นการแบบ จะเอาพะยูนมาเลี้ยงก่อนเนี่ยมันก็ลำบากมาก ซึ่ง เป็น เป็นสิ่งที่เราทำได้คือการแก้ไขคือช่วยกันลดโลกร้อนก็ นะครับ ไม่ใช้ถุงพลาสติก ไม่ทิ้งขยะลงทะเล คือทุกอย่างมันก็บอกอยู่แล้วครับว่าถ้าโลกร้อนมันจะส่งผลต่อสัตว์ทะเลด้วยครับ นี่ครับ ฝูงปลาที่อาศัยอยู่ในเกาะ เรือรบเนี่ยครับ ก็ตรงน้ำตื้นก็เยอะมากเลยครับ คือทุกส่วนของทะเลเนี่ยครับ ก็มีผู้อาศัยอยู่ครับ เพราะว่าที่เขายังมีอยู่ก็เพราะว่ามีอาหารครับ ตรงนี้ก็ยังมีอาหารให้เขากินอยู่ครับ เขาถึงอยู่ครับ ต่างจากพะยูนครับ เมื่อเขาไม่มีอาหารที่เกาะลิบงเขาก็หนีครับ ซึ่งเขาหนีไปได้แค่พังงาเท่านั้นครับ เขาไม่สามารถขึ้นไปที่ ที่ ที่จังหวัดระนองได้ครับ เพราะว่าไปถึงส่วนไปถึงแค่ โซนภูเก็ตครับ จะว่ายผ่านจังหวัดพังงาไปก็ไม่ได้แล้วครับ เพราะว่าตรงนั้นมันเป็นทะเลเปิดครับ ทะเลเปิดมันก็ไกลมากครับ จะจะไปหาหญ้าทะเลขึ้นไปอีกมันก็ไม่มีแล้วครับ จะไปนู่นก็นู่นเกือบถึงระนองเลยครับ จะมีหญ้าทะเล ตรงทับละมุก็อาจจะมีอยู่นิดเดียวครับ ซึ่งมันร้อยกว่าร้อยกว่ากิโลครับ เขาก็คงว่ายไปไม่ไหวครับ เขาก็เลยวนเวียนแค่ภูเก็ตครับ เออ พูดถึงพะยูนแล้วครับ ก็ อยากให้คนใส่ใจรักทะเลกันนะครับ สำหรับคลิป ดูปลาที่แหล่งพะยูนก็ ขอจบลงแค่นี้ก่อนนะครับ ก็หวังว่าพะยูนคง ไม่ ตายอีกนะครับ ก็คง มีให้เราดูกันนะครับ ถึงเหลือน้อยก็ขอให้เขาปลอดภัยทุกทุกตัวครับ สำหรับวันนี้ที่พามาสำรวจบ้านพะยูนแหล่งสุดท้ายที่เกาะลิบงก็ต้องลาไปก่อนนะครับ พบกันกับคลิปดูปลาครั้งหน้าครับ Fish Tropical Pacific ครั้งหน้าครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ